เอาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นกับร้อยเจ็ดห้าของเรา <laughs> โอ้ สะเทือน อยู่แล้วช็อตเด็ด <laughs> เอาจนได้เอาจนได้ ไม่น่ารอดนะพี่น้องงานนี้ อยู่เลย โอ้ โหลงมาครับ โอ้แบบนี้ ไม่ขึ้นแน่นอนครับ จะดีดท้ายหรือเปล่าครับนี่เดี๋ยวมาดูเทคนิคนะพี่น้อง เดี๋ยวหกหนึ่งศูนย์ไล่ข้างหลังก่อน นี่ครับ คุมพลังด้านหลัง เออ โหดโหดโหด แปดสาม เอา ทำไงครับนิวฮอลแลนด์ เดี๋ยวเรียนข้างหลังเอาก่อน จะตามท้ายบอกคือยังไง เดี๋ยวมาดูครับ โอ้โหโหเตะโปเตะปัง จะดันท้ายเปล่าครับหรือยังไงครับเดี๋ยวมาดูนะพี่น้อง หรือว่าจะดีดฝาท้าย น่าจะดีดฝาครับ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวมาดูครับตอนดีดฝา เอา ขึ้นไม่ขึ้น โอ้จังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้ สะเทือนแล้วรถไถถอยได้ไหมเนี่ย มันใช่เมื่อวานหรอ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ ช็อตกีฬามันมัน กีฬารถดำ โอ้มันมันนะพี่น้อง ลู ลู ชอบเสียงเขาเหลือเกิน โอเคครับ รับตัว รับบอได้ ตัวอยู่ไหนไม่ใช่ตัวนอกนอน โอ้ ของถอนอยู่นั่นนะพี่น้อง โหดจัดโหดจัด โหดของเรา โอ้ ภาพกีฬามันมันเมื่อกี้ เดี๋ยวตามฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ของเรากันต่อครับหกหกหนึ่งศูนย์ ระดับตำนานสายดันอยู่แล้วเรื่องรถไถไว้ใจเขา อืม มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ แบบเดียวครับเกลี้ยง อ่ะเดี๋ยวเราจะตามช็อตต่อไปนะพี่น้อง ตามความมันของเรากันต่อนะพี่น้อง โอ้คืบหน้าเยอะคืบหน้าเยอะ อือ สายโหดสายโหด หกหกหนึ่งศูนย์ <laughs> พอดีป๋าแกเพิ่งมานะแกไปทำธุระครับเมื่อเช้า อันนี้เพิ่งมาโอ้เกือบเที่ยงแล้วนี่ ยังโหดเหมือนเดิม ตามติดหน้างานเทครับทีมงานชอโคสิบเก้า รอยน้ำขังครับนี่ ฝนตกมาสองวันเลย เมื่อวานก็ตกเหมือนกันแต่ไม่ค่อยแรง เสียงสะท้อนนะพี่น้องฝั่งโน้นเป็นโกดังครับ โกดังโรงสี ดูควันดูควัน ขุมพลังสีสูบปั๊มสาย โหดนิวฮอลแลนด์ ครบจริงเลย ต้นกระถินนี่ โหดจัดไปน้อง โอ้โห แกถอนยังนี่ปลานี่ปลาน่าจะยังไม่ได้ถอนนี่ถ้าถอนแรงกว่านี้นั่น ต้องไปจัดให้ป๋าแล้วนี่สักสองป๋อง โอ้ปั่นแล้วปั่นแล้วเอ้า ไม่ใช่ผมจะได้ช็อตแล้วป่ะนี่โอ้ไม่ได้นะพี่น้องไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ยังไปต่อได้ ผมนี่ เอฟ ซี แล้วครับยี่ห้อนี้ ชอบที่เสียงเขาเนี่ยนะครับพี่น้อง ฝั่งโน้นฟออินทรา เทตรงข้ามกันเลยฟออินทราเทฝั่งโน้นครับ ส่วนฝั่งเราชอโคสิบเก้า รถดำไล่เรียงกันเลยนี่โอ้สิบคันนะพี่น้อง น้ำเสียงโหดจัด โอ้ถอนมาแล้วของถอนมาแล้วโน่นถือมาแล้วถือมาแล้ว <laughs> คือคือคือ โอ้สามขวดอะไรเนี่ยนั่น ไอ้คือฮะนั่นแน่กูตากับเบื่อเนี่ย โหดสะใจแหวนรนเยาวชนเลยพี่น้องเสียงพ่อนี่ มาแล้วพี่ช้างมาแล้ว โคตรแรงครับระดับตำนาน ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนี่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะพี่น้องรุ่นเท่าๆกันนี่ โอ้น่าจะพังไปหมดแล้วครับ แต่ฟอร์ดนี่ยังเป็นตำนานนะพี่น้อง ยังอยู่ในยอดความนิยมครับ รถตามมาแล้ว เทอัดเทอัดเลย เดี๋ยวเราถ่ายดันเข้าครับ โอ้ จัดหนักหนัก เออ อาฟ้าเกษตร ยางอ่อนนะพี่น้องนี่ดูไปเหมือนยางอ่อนๆครับ ผมหวังว่า เอฟ ซี นิวฮอลแลนด์นี่หกหกหนึ่งศูนย์นี่ น่าจะประทับใจครับนี่ได้ยินเสียงเขาแบบนี้นี่ เสียงคำราม โหดแท้นะพี่น้อง ฝั่งด้านด้านขวาหรือเปล่า มันจะมีตัวเลขครับตัวเลขตัวอักษร อยู่ใน ในเครื่องนะหรือว่าใน ตรงนี้นะครับนี่ เขาเรียกอะไร เขาเรียกเสื้อป่ะ หรือว่าที่เขาเรียกเสื้อลายงั้นป่ะ ผมไม่ค่อยทราบนะ แต่พี่โชเฟอร์แกให้ข้อมูลบอกว่าเป็นฟอร์ดแท้ครับนี่ แรงมากแรงมาก เอาเอามุมนี้กันหน่อย โหดจัดโหดจัด เดี๋ยวเสร็จกองนี้เดี๋ยวให้ป๋าแกไปถอนก่อน สักหนึ่งเป๊ก โหดกว่านี้ครับถ้าได้ถอนนี่ เมื่อวานมาทำคลิปนี่ป๋าจัดหนักเลยเมื่อวาน โอ้กระจายไปไหนฮะกับไป แรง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  ขุมพลังดังเวอร์ เครื่องเสียงเขาว่าอย่างนั้นนะ เป็น เรียกว่าเป็นเพลาเดียวนะพี่น้อง หมุนแค่ล้อด้านหลังสองล้อครับ ถ้าหมุนล้อหน้าด้วยถ้าเป็นสองเพลานี่ น่าจะโหดจัดกว่านี้ครับ ยิ่งเกาะเทอร์โบไปด้วยนี่ สะเทือนแผ่นดิน เดี๋ยวมามุมนี้พี่น้องแดดร้อนจัดครับอารมณ์อยู่ก่อน โอ้ภาพกระตกกระตกนิดหนึ่งนะ อากาศร้อนมากครับเริ่มร้อนแล้ว ประมาณ จะเที่ยงแล้วนี่ สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วครับ เอาใจ เอฟ ซี New Holland ฟอร์ดหกหนึ่งศูนย์อีกสักหนึ่งคลิปครับคลิปนี้ มันๆนะพี่น้องดูเพื่อความบันเทิงครับ ดูเพื่อความสนุกนะพี่น้อง นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ โดยเฉพาะช่องล้อรถนี่ ท่อโหดๆนี่จัดให้ฟังแน่นอน ดูประสิทธิภาพของเขา รถดำมาก่อน มาเขียว แรงจัดแรงจัด โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมีช็อตอะไรโหดๆก็เดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปเป็นช็อตๆนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากครับ สวัสดีครับ